นิสสันอเมร่าคันนี้ผ่อนเพียง 6,700 กว่าบาท ของแถมล้อแม็กสีดำและก็แรปหลังคาสีดำอเมร่ารุ่นนี้เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ พร้อมกับประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.6 กิโลลิตร ผมแถมล้อแม็กทำสีดำ แล้วก็แรปหลังคาสีดำ ด้านหลัง เก็บสัมภาระได้เยอะ ภายในออกแบบเป็นสีดำดูสปอร์ต ทั้งหมดนี้ใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาท ผ่อนเพียง 6,700 กว่าบาท ท่านใดสนใจติดต่อเซลแบงค์ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ